ตอนนี้ตลาดงานในออสเตรเลียกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่พลิกโฉมไปอย่างสิ้นเชิง และเกิดขึ้นเร็วจนน่าตกใจ ซึ่งทั้งหมดนี้มีเบื้องหลังเป็นเทคโนโลยีที่ส่งพลังเพียงหนึ่งเดียว นั่นก็คือ AI ครับ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆนะครับว่ามันเปลี่ยนไปขนาดไหน เราลองมาเทียบกันดูดีกว่า ระหว่างตลาดแรงงานช่วงหลังยุคโควิด กับภาพรวมของวันนี้ที่เทคโนโลยีกำลังเข้ามามีบทบาทในทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้โห นี่คือภาพที่บอกทุกอย่างเลยครับ ลองดูความแตกต่างที่ชัดเจนสุดๆ บนสไลด์นี้กันนะครับ คือปีที่แล้วเนี่ย อาชีพดาวรุ่งยังเป็นกลุ่มงานบริการ อย่างเช่น ครู พนักงานเสิร์ฟ หรือผู้เชี่ยวชาญด้านการเดินทาง แต่พอตัดภาพมาที่ปีนี้เท่านั้นแหละครับ รายชื่อกลับถูกครองโดยตำแหน่งที่เกี่ยวกับ AI แทบทั้งหมดเลย นี่คือข้อมูลจากรายงาน Jobs on the Rise 2024 ของ LinkedIn นะครับ
เรื่องนี้คุณเบรนแดนหวองผู้เชี่ยวชาญด้านอาชีพของ LinkedIn เขาให้ความเห็นไว้น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่ารายชื่อของปีนี้แสดงให้เห็นเลยว่าตลาดงานเปลี่ยนแปลงไปเร็วแค่ไหน AI ไม่ใช่ทักษะเฉพาะทางอีกต่อไปแล้ว แต่กำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานและภาวะผู้นำในทุกๆวัน นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ทั้งเร็วและใหญ่มากจริงๆครับ แล้วตำแหน่งงานอะไรล่ะ ที่ตอนนี้กลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่สุดในเศรษฐกิจของออสเตรเลีย ไปดูกันเลยครับ เอาละครับ และตำแหน่งงานอันดับหนึ่งที่เติบโตเร็วที่สุดแบบก้าวกระโดดเลยก็คือ ใช่แล้วครับ วิศวกร AI พูดง่ายๆ ก็คือคนที่ทำหน้าที่ออกแบบ แล้วก็สร้างระบบที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์มาช่วยทำงานต่างๆ นั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ความต้องการตำแหน่งนี้พุ่งสูงปรี๊ดเลยครับ แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะครับ คืออิทธิพลของ AI เนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่งานสายเทคจ๋าๆเท่านั้น แต่มันกระจายไปในตำแหน่งอื่นๆ ด้วย อย่างอันดับ 2 คือประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายความเสี่ยง อันดับ 4 คือผู้อำนวยการฝ่ายปัญญาประดิษฐ์ และอันดับ 5 ผู้จัดการฝ่ายพัฒนาองค์กร ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ล้วนเกี่ยวข้องกับการนำ AI ไปปรับใช้ในองค์กรทั้งสิ้น และพอความต้องการสูงขนาดนี้แน่นอนครับว่าเรื่องรายได้ก็ไม่ธรรมดา ตัวเลขที่เห็นอยู่นี่คือค่าตอบแทนเฉลี่ยต่อปี ของตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่าย AI ครับ ทีเนี้ยเพื่อให้เห็นภาพชัดเข้าไปอีก ลองดูตารางเปรียบเทียบนี้สิครับ จะเห็นเลยว่าตำแหน่งที่เกี่ยวกับ AI โดยตรงเนี่ยมีค่าตอบแทนที่สูงกว่าตำแหน่งในสายเทคโนโลยีดั้งเดิมอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียว เอาละครับ ประเด็นสำคัญมันไม่ได้มีแค่เรื่องตำแหน่งงานที่เปลี่ยนไปเท่านั้นนะ แต่ทักษะที่นายจ้างมองหามากที่สุดในทุกอุตสาหกรรม ก็เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยเหมือนกัน
ข้อมูลตรงนี้นี่ต้องบอกว่าอาจจะทำให้หลายคนอึ้งไปเลยนะครับ เพราะผู้บริหารระดับสูง 8 ใน 10 คนทั่วโลกเนี่ยเขายอมรับเลย ว่าตอนนี้พวกเขาให้ความสำคัญกับทักษะด้าน AI มากกว่าประสบการณ์ทำงานซะอีก
พูดให้ชัดๆ ก็คือเขามีแนวโน้มที่จะเลือกจ้างคนที่มีความคล่องแคล่วในการใช้เครื่องมือ AI มากกว่าคนที่มีประสบการณ์เยอะๆ แต่ใช้ AI ไม่คล่องซะอีก นี่มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดในการจ้างงานไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกุญแจสำคัญที่จะทำให้อาชีพของเราอยู่รอดปลอดภัยในอนาคตได้ก็คือ สิ่งที่เรียกว่า AI literacy หรือความรู้ความเข้าใจเรื่อง AI นี่แหละครับ และนี่ไม่ใช่เรื่องของคน IT เท่านั้นนะ แต่เป็นเรื่องของทุกคนจริง ๆ
เรื่องยังไม่หมดแค่นั้นครับ AI ไม่ได้แค่เปลี่ยนตลาดงาน แต่มันยังเป็นเหมือนประกายไฟที่จุดให้เกิดคลื่นลูกใหม่ของการเป็นผู้ประกอบการด้วย
และนี่คือข้อมูลที่น่าทึ่งมากครับ คือตอนนี้เนี่ยตำแหน่งผู้ก่อตั้งหรือ Founder กลายเป็นอาชีพที่เติบโตเร็วสุดๆ เป็นอันดับ 7 ในออสเตรเลียไปแล้ว
กราฟแท่งนี้โชว์ให้เห็นภาพเลยครับว่ามันโตระเบิดขนาดไหนจำนวนคนที่บอกว่าตัวเองเป็น founder บน LinkedIn เนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่า 3 เท่าตัวในเวลาแค่ 3 ปีเอง ซึ่งมันก็สอดคล้องกับการที่เครื่องมือใหม่ๆทำให้ใครๆก็เริ่มธุรกิจของตัวเองได้ง่ายขึ้น
แล้วความคิดแบบนี้มันไม่ได้อยู่แค่ในกลุ่มสตาร์ทอัพนะครับ แต่มันซึมลึกไปถึงพนักงานประจำทั่วไปเลย โดยพนักงาน 3 ใน 10 คน
ยอมรับเลยว่า AI ทำให้พวกเขามีความคิดอยากจะออกมาทำธุรกิจของตัวเองมากขึ้น ก็เพราะเครื่องมือ AI มันเหมือนเป็นตัวช่วยชั้นดี ที่ทำให้คนตัวเล็กๆ สามารถลุกขึ้นมาสร้างธุรกิจ แล้วก็แข่งขันกับบริษัทใหญ่ ๆ ได้นั่นเองครับ
ข้อมูลการจ้างงานก็ตอกย้ำเรื่องนี้เข้าไปอีกครับ คือตอนนี้ธุรกิจขนาดเล็กจ้างงานโตเร็วกว่าบริษัทใหญ่ๆถึง 9 เท่า ตัวเลขชัดเจนเลยว่า SME จ้างงานเพิ่มขึ้น 5%แต่บริษัทใหญ่กลับลดลง 3%มันแสดงให้เห็นเลยว่ายุคนี้ความเล็กความคล่องตัวกำลังได้เปรียบ
พอเห็นข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะเตรียมตัวรับมือกับอนาคตนี้ยังไงดีล่ะ
คำแนะนำที่สรุปออกมานะครับมีแค่ 2 ขั้นตอนง่ายๆเลย ที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จในยุค AI ได้ ข้อแรกเลยคือต้องมีทั้งความรู้ทางเทคนิค และที่สำคัญไม่แพ้กันคือความสามารถในการปรับตัว ส่วนข้อที่ 2 คือต้องมีใจที่พร้อมจะเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอ พูดง่ายๆ ก็คือทัศนคติสำคัญพอๆกับทักษะเลยครับ
ซึ่งคุณเบรนแดนวองคนเดิมก็ได้ให้ข้อคิดปิดท้ายไว้อย่างคมคายเลยครับว่า มืออาชีพที่ประสบความสำเร็จที่สุด ก็คือคนที่ผสมผสานความรู้ทางเทคนิค เข้ากับความสามารถในการปรับตัว และความเต็มใจที่จะเรียนรู้
ตลาดงานมันเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ ครับคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้คิดกันก็คือ ในเมื่อโลกเปลี่ยนไปขนาดนี้แล้ว เราจะปรับตัวกันอย่างไร